ไปหรอกนะ
สัญญาณดีไหมไม่รู้เดี๋ยวดูชุดก่อน
ดูชุดค่ะชุดเทวดาตัวน้อยค่ะโง่
เออ
ไป
หวานมากโอเคสวัสดีทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะไปหาของเดี๋ยวเราจะทำครัวเมืองทิพย์กันนะเย่ โอ้ยกู พี่หญิงลีอ่ะทวีน
สาว ดูนะคะเทวดาตัวน้อยค่ะ
โอ้ย ไม่เอามึงคอร์ด
เทวดาตัวน้อยจะไปแล้วนะคะรถดอกรถก็มา
ระวังหลุมระวังหลุม แม่
เออเอาสิ ไม่เคยรักใครเท่าพี่ใครด้วย
เออแต่ดีนะเดี๋ยวนี้เขาซ่อมโอ้ย
เออ
เขาซ่อมทางแล้วนะ
เออ
นะเขาเปิดทาง
รักพี่ไข่น้อยคนเดียวนะพี่ ที่มาที่บูก็โทก็ช่วง
แล้วขับรถหนี
ที่ทางนี้ไม่เคยสนใจ นมล่อมาเลเลตาไม่โดนต่อใด
เออ
เออ
สัญญาณดีไหมเอ่ย
สัญญาณต้องชัดค่ะ โอ้ ต้องออกแถลงการณ์สักหัวเมืองโต
แม่รถด้านหน้า เก่งมาก
โอ้ชะนี โอ้ เธอชะนีมาก โอ้ย ตายแล้วชะนีทำไมชอบมัน
เออ ชุดตัก แต่ลุกชนหมา
เออนี่ได้ชนหมาเยี่ยนี่แหละ
อะไรนะ อ๋อ
โอ้เอาเต้ เออ รอรักตรงตะเกค่ะ
เออ
เออ โอ้
ไปแม่
ไป เอ
เอ
อ
อ
เลิศค่ะ เลิศเลิศนะคะ
แล้วไหนอะตรงไหนอะ
อีกไปเรื่อยๆเลย
อืมทำไมเน็ตแหละแม่
เหรอ
เน็ตจะขีดแล้ว
แล้วตรงนั้นไง
เออ
เออ
เน็ตจะขีดอีดอกแถวนู้นกันนะ เน็ตก็ไม่มี
เออ
เน็ตทำใช่ไหมเน็ตทำอีกแล้ว
เน็ตมันพามเน็ตมันพามอ้าวเน็ตมันพามเน็ตมันพาม
เน็ต เน็ต เรซี่บอกว่าเน็ตทำอ่ะแม่ไปฝั่งนู้นเหรอฝั่ง
อ่ะ เออไป
เน็ตทำอ่ะ นู่นตรงนู้นเลยมีตรงตรงไหน ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวชี้ภาพ
หัวพานนั่นแหละมี
เออ ตรงนี้เน็ตทำ
ราคา
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ
สวัสดีนะคะวันนี้
อ่ะ
สะพานล่องระวงเมืองทิพย์ค่ะ
โอ้ บอกทีต้องเยอะนะเออ
เออ
เด็กทำไหมอ่ะ
ภาพกันได้อีกหลายสัตว์
เออเด็ดได้ไหมทุกคน
โอ้
เด็ดได้ไหมอ่ะ
ได
หัวตก้น้ำเกี่ยว ลุงก็นั่งขับ ไหนอ่ะ
นี่ไง โอ้ย
มาตอนนี้เถอะ
ดูสิ
อะไรล่ะ
ไม่เห็นขี้เหล็กเหรออีโง่
อ่ะ ขอเลขป้ายแม่เลขป้ายอะไรอ่ะจำได้ไหม
เก้าสาม
ฮะ
เก้าสามเลขป้ายอะไรล่ะ
สองตัวเองเหรอ
เออ
เลขป้ายทะเบียนรถได้ยังสองตัวละแม่
เลขป้ายของกูมีสองตัวค่ะ
อ่ะโอเค
เออ เลิศ
เออ
เออนี่รู้จักไหมว่าอะไรวะ
แคบๆค่ะเลยคำแล้ว
กูน่าจะกระโดดน้ำนะ แคบๆยังไงนี่อะไร
เออทีแรก
เออ เอฟ ซี รู้จักไหมว่านี่อะไรแกงทางหลวงอีโง่
อ่ะ เออ
เออดูนะ
ถึงไหนอ่ะแล้วไม่แดดไปล่ะ
โอ้ กูก็เด็ดแล้วอ่ะมึงจะเด็ดยังไงอีดอกเนี่ยเห็นไหมโอ้
อืม อ่ะใส่อ่ะ
แทบไปนานแล้ว นะคะนี่ค่ะแกงทางหลวงของเราอีดอก
อ้าวเก็บไปเลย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 อ้าว
เด็ดไป เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ
ห้ามเล่น
เออพรุ่งนี้นะคะกูจะมา
แกงขี้เหล็ก สวัสดีพันสี่ร้อยคนนะคะ
โอ้ยพันสี่ร้อยคนจ้าสวัสดีค่ะ
จะบอกว่า อืม
กราบสวัสดีนะคะพันสี่ร้อยคนกราบสวัสดี
จะบอกว่าเพจนะมันโดนปิดกั้นไลฟ์นิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้ไลฟ์นานไงเออบางคนบอกว่าเออเออแม่เพจไม่แจ้งเตือนเลยอะไรแบบนี้ต้องไลฟ์บ่อยๆมันถึงจะเนี้ยเออก็หยุดการไลฟ์ไปแล้วเพจมันก็เลยไม่ค่อยแจ้งเตือน
เออ เนี่ยกลับมาแล้วเพราะฉะนั้นช่วยแชร์กันไปมันจะได้ถึงคนที่ว่าอยากจะดูเออนะ
เออ เออ
อืมไม่ปั่นไม่ป่วนแต่ว่านะคะพุ่งกูสู้ชีวิตมาออกพุงกูสู้ชีวิตมากอีดอก
ไหนแม่ แม่ห้ามแม่ห้ามคำแมวเลย
อ่ะไม่ข้าแมวได้ไงนี่พุงกูแท้ๆอีง้อ
อ่ะ
เออ
ตกใจ
มา
พี่ตายโหงน้องเออว่างนี้นะอืม
ผัวเลี้ยงดี
เออผัวเลี้ยงดีความสวย
เออ เออ
เห็นไหมล่ะเอ
เออ
อจบไหมคะกระเทยจบไปเลยนะผัวเลี้ยงดีจ้าเออ
เออ ใช่ ถึงน้ำถึงทุกสิ่งทุกอย่าง
เออ
อะไรมันจะมาต้านใครโง่
เออ
เออ
แม่ผัวเลียกีให้แม่เอาดีๆ
เออ
เอาดีๆ
จะเหลือเหรอคะ
จริงเหรอจะหลวงตูเลียเหรอ
เออ เออ
ความสวย
โอ้ยนะคะของกูง่ามไม่ดำค่ะกูบอกให้
เออ เออ เอองามไม่ดำนะคะ
เกี้ยงเกา ขอให้ดอก
ไม่ดำเลยความสวย
เออแม่
เอาเก็บ
กูไม่ได้ใส่เกงในโง่
จริงเหรอ
มึงนี่โง่จริงๆมาถ่ายบ้าเข้า
พิงลี พิงลีแล้วเคลี้ยงบุตรเอาแล้วเก่งในมิดใส่หาด้วยหาแกงอย่างแน่งเลย
กูไม่ใส่เพราะว่ากูมั่นไง
อ่ะ
มึงจำไว้เวลาจะเย่เย่กับผู้ชาย
เออ
ถอดไปทีละชิ้นเลยค่ะโง่
เอ
เออ
อไม่ใช่เกงในอีก
เออ
หาด้วยเบนแล้วเล่
โอ้ยของกูอ่ะไม่เวรค่ะกรรมอย่างเดียว
แม่หนูว่าแล้วทำไมหนูเข้าไปในบ้านแม่เมื่อกี้ได้กลิ่นปลาเค็มปลาลูกเบะ
เสียใจค่ะของกูล้างตลอดอ่ะ
ว้ายว้าย แม่ พิงลีพิงลี พี่แมวแมวเจ็บแม่แมวแม่
มาเนี่ย มึงถ่ายอะไรอีอ่ะ
โอ๊ย จะเปิดกี่ เก่งมากแล้วเก่งในไม่ใส่แล้วจะเปิดอะหญิง
เออ
ก็เปิดไป
ก็เปิดไปเลยสิคะเออ
เออ ไปหาไปหาไปเก็บไปเก็บเร็วเร็วเร็ว
เอากูเข้าไปเก็บแล้วเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาถ่ายใหม่
เอาเก็บเลย
เออ เก็บเลยมึงเก็บมา
หาด้วย
ฮัลโหลเว้นแล้วแหละ โอ้ยตายแล้ว คุณผัวขามาช่วยเมียเก็บหน่อยค่ะคุณผัว
ผัวไหน ผัวไหน
ฮะ
ผัวไหนล่ะ
ผัวไหนล่ะ
เออ
ก็คนมีประวัติไงโง่เอ
เอ อ
อ
อ่ะ เอฟ ซี มาอ้ายเยอะเลยอ่ะ
อีเปรตนี่ประจำเลย นะ
อ่ะหนึ่งพันแปดร้อยแล้ว
หนึ่งพันแปดร้อยกาสวัสดีค่ะ
สัญญาณได้ไหมถามหน่อย
นะคะ สัญญาณได้ไหมเออสัญญาณได้ไหมสัญญาณดือไหม
อ่ะ เออ
เออนะคะเก็บต่อไป
อ่ะ อืมเก็บได้ซ้ำใบนึงเออพอได้แกงกันตั้งงานแหละ
เออ
อืม
นะคะเก็บไป
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีครัวเมืองทิพย์นะทุกคนนะฝากติดตามด้วยนะคะอืมไม่มีแล้วครัวแลนนะคะอืม
ขั้วแลนไม่ขั้วเลยค่ะใครจะไปขั้วก็ไปเลยค่ะกูไม่มีแลนกูไม่มีวองหลาโง่
เออ เออนะ
เออ
อืมยังแต่ครัวเฮียน้องเอองานเนียน
กูขั้วเยี่ยก็ไม่ขั้วค่ะกูจะขั้วมึงแทนอีทิป
เออ เออได้กินแกงเฮียน้องเออ
เออ กูอะ
ดีอย่างนี้
แกเยี่ยไม่กูจะ
แล้วอะไรก็ไม่รู้เฮ
จะขั้วมึงอยู่แทนเนี่ย
ฉันฉันไม่อยากวิ่งแล้วนะนะนะนี่เอานะ
เออ แหมถ้าไม่อยากวิ่งลดสัดส่วนมั่งอีดอก
อ่าแหม ลดสัดส่วนเหมือนตัวเองผอมเพรียวแบบว่าแหละชัก
เออ
เออ
ของกูดูสิ
เออ
เนี่ยมึงดูก้านต้นขี้เหล็กก่อน
เออ
กูจะเพรียวแบบนี้
อ่ะไปไปไป
อีกสองเดือนแต่ว่า เออ โอ้ย
โอ้ยแต่แม่พกสับนะพี่หญิงลีฉีดฉีดฉีดสะโพกไปกี่รอบนะ
รอบเดียว
โอ้ฉีดสะโพกรอบเดียวก็คือสับเลยเนี่ยความปังนะ นะเออฉีดปังฉีดสับเออ
ไม่กล้าฉีดสองฉีดสาม กูไม่กล้า
โอเค
เออเก็บไป
ใช้เน็ตของอะไรไม่อ่าพี่ทิพย์ใช้เน็ตของอะไรนะ ไม่ไม่ใช่แถวนี้มันไม่มีสัญญาณนะอืมพี่พี่ทิพย์พี่พี่ทิพย์ก็เข้าใจแหละเออนะ
อืม เออ
นะฮะ
โอเค
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาฟ้องเอาหญิงอย่าไปพูดชื่อแบรนด์หรือว่าอะไรของเขาดีกว่านะอืม
นะคะ นี่ค่ะ ที่ที่ฉันจะมา
แล้วก็ ใช้ไปตามยถากรรมก็แล้วกันฮะ
ตกเบ็ดค่ะ นะคะ
ถึงไหนอะแบบ
ก็มันนี่ไงเสาปักมันมีอยู่นี่
นี่ไงก็ของพี่หญิงลีเนี่ยทุกคนค่ะพี่หญิงลีจะมาตกเบ็ดตรงนี้เนี่ย
เออ นะคะคอนเทนต์นี้ต้องมีค่ะเพราะว่าหญิงลีชอบมากกับเรื่องการตกเบ็ดธงเบ็ดเนี่ย
เออ เออ
ตกเบ็ดโอ้ มัน
แม่อย่าเที่ยวเปิดกีนะลูก
กูไม่ได้จะเปิดบ้าเหรอกูไม่ได้ลามกถึงขนาดนั้นกูเป็นเจ้านางโง่
เออ
เออไป
เอา ไหนอะอ๋อได้แล้วใช่ไหมอ๋อคือแกงหนึ่งถ้วยไงขี้เหล็กอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แกงขี้เหล็กหนึ่งถ้วยไหนไหนดูซิแม่ได้เยอะไหมโอเคได้แล้วเดี๋ยวพรุ่ง
เอา เออ หนึ่งถ้วยตวง
โอเค
พร้อมปลากับ ซีกหนึ่ง
โอเคได้อ่ะพรุ่งนี้นะคะแกงขี้เหล็กนะคะเออ
ไป เออ
เจอแน่พังแน่
แล้วก็อย่าลืมนะ
อ่ะว่า
เอออย่าลืมนะคะครัวเมืองทิพย์ของเรานะคะจะกลับมาทำใหม่แบบสนุกสนานค่ะ
อ่ะ เออแม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะหนูกล้าพูดเลยนะถ้าแม่ทำปากกระจับกับทำลักยิ้มก็คือหวานเลย
หญิงใต้
ไม่จริงๆไม่ใช่ก็นี้ไงก็เห็นบอกว่าจะทำไง
หวานแบบมึงไม่เอานะ ทำจริงๆ
โอเคเดี๋ยวชีก็ทำปากกระจับกับลักยิ้มนะคะเร็วๆนี้นะคะไม่ยอมนะผัวรักเวอร์ผัวเลี้ยงดีชีบอก
เออ ใช่
นะฮะเออแล้วพี่ตูนไปไหนแล้วล่ะ
อ้าว ไม่มีมีแต่คนมีประวัติ
เอา ตายหู
เอ้า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เธอต้องมาสมัครเน็ตใหม่นะเน็ตขีดเออ
เน็ตคิดไม่ใช่ แถวนี้มันสัญญาณมันก็
อ่ะทุกคน
ไปไปมาไปไปหามามาหายหายแหละ
นะคะ นะคะพรุ่งนี้เรามาติดตามครัวเมืองทิพย์กันสำหรับวันนี้นะคะพี่หญิงลีก็มาหาอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้ว
อ่ะ ไปไปไปขับรถกลับเลยไป เออไหนไหนดูซิ
เออ นี่ไง
โอเคพรุ่งนี้แกงขี้เหล็กนะคะหนึ่งหนึ่งกำมือนะคะอืม
เออ เออ หนึ่งกำมือ
แกงวายเจ้าทีน้องเออ
เออไม่กูจะแกงไหว้ตายายดอก
เออโอเค
นะ เออ กูจะแกงไหว้ผีหลวงเมืองทิพย์ไงเออ
โอเคไป
ไป
ลุงนั่งกั้นขำมาแม่
กันขำอะไรไปกลับมา ไปกลับ
เออ
เออยัดคอแล้วหนึ่ง
เอ อยักคอย
เออ อะไรนะ
โดดเลยลุงบอกโดดเลย
ลุงบอกว่าโดดเลย
ไม่เขาบอกว่านอนนี่
อ๋อไม่ใช่ลุงบอกว่าอ๋ออ๋อลุงลุงลุงแกนอนที่นี่บ้านลุงแกอยู่ตรงนี้หญิง อ่ะ หาด้วยอืมชาดเวนน้องเออ ขอบคุณดาวเจ็ดสิบห้าดวงด้วยนะคะ พี่กรณ์ขับดีๆนะคะ
ยอมหอมหวาน ยิ้มตะการไปทั่ว
หญิงยืนยั่ว
บอ
ผู้ชาย
โคกชาย ไปขึ้นหัว และลมลง แม่หลอกลอง ตอนที่ตาว่าชาก่อนในพระงาม
สัญญาณดีไหมอ่ะ
เอแม่ย้อนสังเกตวันเจอนักงา ที่เคยสัญญาจะถึงประมาณต้นเดือนนี
ว่าลม้ดีเนาะ
น้องคอยคนลาเรืออ้วนประมา
เทวดาตัวน้อยสีรถแสบตามากพี่หญิงลีจีเป็นคนชอบสีแสด
อย่ามา ลำในลำนี้ก็ไม่มีที่ที่สะพานปลา
ระวังหลุมนะ
เลแลเรือหลงเสน่ห์สาวพาลาโย ขึ้นฝั่งก็โอ้
โอ๊ย
ฝั่งเขานั้นนา
คันอย่างเงี้ย
เลยสาวไทยตั้งร้องไห้มานับนับเวลา
นับเวลา
เอามาก็แค่เกิด ข้าว นะ เมื่อดูตาน้องก็หา ใจไม่รอด ยังหาสตอ โอเค โอเคนะ
แล้วไหนไอ้พี่ตูน ถึงไหนไอ้พี่ตูนแม่ แม่หญิงลีไหนอะพี่ตูน อย่าที่วี แล้ววีนอะไรอ่ะ
นะคะกราบสวัสดีค่ะนะคะปิดท้ายกันพรุ่งนี้มาชมครัวเมืองทิพย์นะคะทุกคนค่ะ
แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เล็กค่ะ
โอเค
บายบายอืม
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ